คลิปนี้ขอเอาเทคนิคจุดซื้อหุ้น Swing Trade มาฝากนะครับ พอเราลองสังเกตตลาดณปัจจุบันตรงนี้ครับ เหมือนกับว่าตลาดอาจจะยังไม่ได้ดีมาก แต่ถ้าเราไปดูหุ้นรายตัว เราจะค้นพบว่าหุ้นหลายๆตัวขึ้นมาแล้ว สาม เดือน สี่ เดือน โดยไม่หยุดพักเลยก็มี มันจะมีความสำคัญของจุดซื้ออยู่ข้อหนึ่งครับ ที่เราเนี่ยดูไม่ยาก สามารถทำตามได้ อยู่ที่ว่าเรากล้าซื้อหรือเปล่าณจุดนั้น เอาเป็นว่ามาติดตามไปพร้อมกันกับช่อง Peddy Trader นะครับ สนใจเปิดพอร์ตหรือเข้ากลุ่มฟรีๆ ดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peddy Trader ครับ ภาพที่เห็นตอนนี้นะเป็นภาพของตลาดบ้านเรานะครับ ถ้าเราดูวนๆสักตรงนี้ครับ ช่วงหลังๆเนี่ย คือตลาดบ้านเราเนี่ยผลงานโดยรวมนะ เทียบกับต่างประเทศเนี่ย แน่นอนมันไม่ดี มันแทบจะสู้ใครไม่ได้เลย อยู่หลังท้ายด้วยซ้ำ แต่ถ้าสมมติว่าเรายังเลือกที่จะลงทุนในตลาดหุ้นไทยบ้านเราอยู่นะครับ มันไม่ใช่ทุกตัวที่ลงนะครับ มันมีบางตัวที่เป็นโอกาส วันนี้เลยจะพูดถึงหุ้น Swing Trade หุ้น Swing Trade ก็คือว่าไม่ใช่ซื้อแล้วหวังว่าพรุ่งนี้จะขึ้นเลย อาจจะยังไม่ใช่การ daytrade ขนาดนั้น เป็นการซื้อแล้วถือ แต่คำว่าถือของแต่ละคนเนี่ย บางคนอาจจะสองสัปดาห์ สี่สัปดาห์ หรือบางคน สาม เดือน ห้า เดือน ครึ่งปี มันยังจัดอยู่ในรอบของการ Swing Trade ในรอบของการถือได้อยู่ วันนี้อาจจะมีการยกตัวอย่างหุ้นหลายตัวนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำหุ้นแต่อย่างใด นำหยิบมาเพื่อเป็นกรณีศึกษา เราจะได้เอาไปใช้ซื้อหุ้นในครั้งถัดไปครับ วันนี้ผมตัวอย่างที่หยิบมานะก็จะมีหุ้นประมาณลักษณะแบบนี้ แบบนี้ นี่ก็ใช่ นี่ด้วยนะครับ ลองไล่ดูไปทีละตัวนะครับ เริ่มจากตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นหุ้นที่ตลาดขึ้นก็ขึ้น ตลาดลงก็ไม่ยอมลงก็ขึ้น ตลาดแย่ๆเขายืนนิ่งอยู่ได้ คือเป็นหุ้นสื่อสารขนาดใหญ่แหละครับ ด้วยพื้นฐานของเขาเนี่ย จากที่เราเห็นทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันโอเคใช่ไหมครับ เราลองมาดูที่กราฟกันครับ กราฟเนี่ยจะเห็นว่าขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆเลย ไม่มีหยุดพัก แล้วถ้าเราย้อนดูในภาพกว้างๆนะ ลองดูสัก time frame week ก็ได้ เราจะเห็นเหมือนบั้งไฟขนาดย่อมๆเลยครับ นี่ครับ เติบโตค่อนข้างจะดีมากๆ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุตินะเราเทียบกับหุ้นที่เป็นเพื่อนของเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย ก็จะชัดเลยว่าถ้าดูเพื่อนของเขาเนี่ย เพื่อนของเขาจะไม่ได้ขนาดนั้น อันนี้เลยเป็นจุดสังเกตว่า หุ้นในกลุ่มเดียวกัน มันจะมีตัวที่แข็งแกร่งกว่าตลาดอยู่เสมอ ทั้งทางขึ้นแล้วก็ทางลงนะครับ สมมุติว่าตลาดลงแรงๆ ถ้าหุ้นสักตัวหนึ่งลงไปด้วย อันนี้ก็คือเสมอตัว แต่ถ้ามีหุ้นตัวใดตัวหนึ่งสามารถยืนอยู่ได้แบบมั่นคง และพอตลาดกลับมาเขาสามารถขึ้นได้ นี่ก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจอีกหนึ่งจุด และจุดสำคัญครับ ย้อนกลับมาที่หุ้นตัวนี้นะครับ เราลองย้อนเวลาไปครับ สมมุติว่าเราเห็นหุ้นตัวนี้เมื่อสัก สาม เดือน ห้า เดือนที่แล้ว เราจะยังเห็นนะว่าเขาเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ยังเป็นไซด์เวย์อยู่เลย หรือแม้กระทั่งวันที่เขาเริ่มขึ้นครับ ตรงประมาณอย่างเงี้ย เราอาจจะเริ่มมีความลังเลแล้วว่า จะขึ้นจริงเหรอ จะขึ้นแน่เหรอ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นปัจจัยสำคัญมากเลยนะครับว่า ในวันที่คนทั้งประเทศไม่มั่นใจ เราจะกล้าซื้อหรือเปล่า เราจะกล้าเดิมพันกับหุ้นตัวนี้ไหม การเดิมพันโดยไม่จำกัดความเสี่ยง อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่แนะนำอย่างยิ่ง แต่ถ้าเป็นการเดิมพัน เป็นการซื้อ แล้วมีการกำหนดจุดตัดขาดทุนที่ชัดเจนว่าถ้าลงมาเกินเท่านั้นนะ เท่านี้นะ เราจะตัดขาดทุนและยอมแพ้ออกมานั่งดู ค่อยหาจังหวะเข้าใหม่ อันนี้เป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง และหุ้นตัวนี้ครับ แม้กระทั่งวันที่เขาเบรกตรงนี้ได้เนี่ย ก็มีการดึงกลับมาใหม่ ท่ามกลางความไม่มั่นใจของคนที่ดูกราฟ ผมก็เหมือนกันครับ ผมดูตรงนี้ผมก็ไม่มั่นใจแล้วว่าจะขึ้นหรือเปล่านะ แต่พอคนเราไม่มั่นใจครับ นี่เลยเป็นโอกาสของคนที่มองเห็นครับ หรือจะให้ผมสรุปง่ายๆนะครับ เทคนิคก็คือว่า เราควรจะกล้าซื้อตอนที่เขายังไม่สวย หรือว่าแค่เริ่มจะสวย เราก็ควรตัดสินใจได้แล้ว เพราะว่าถ้าเรารอเขาถึงณปัจจุบันตรงนี้ ราคาหุ้นขึ้นไปแล้ว การซื้อณจุดตรงนี้คือความเสี่ยงมากๆ เพราะเราแทบจะตอบตัวเองไม่ได้เลยว่า ถ้าเราซื้อณจุดปัจจุบันตรงนี้ เราจะตัดขาดทุนตรงไหน ตรงแก็บนี่เหรอ มันก็จะกระชั้นไปหรือเปล่า ตรงนี้เหรอ อ่ะ เริ่มห่างแล้ว ตรงนี้มันเริ่มไกลแล้ว หรือว่าข้างล่างนี้ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าเราหุ้นเนี่ยมันลงมาขนาดนั้นเนี่ย มันคงเสียทรงแล้วก็อาจจะไม่ขึ้นอีกแล้วก็ได้ ดังนั้นแล้วถ้าเราซื้อหุ้นตอนที่มันสวยไปแล้วเนี่ย ความเสี่ยงก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ ลองไปดูตัวอย่างอื่นกันบ้างนะครับ อ่ะ ลองดูตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ขึ้นนิ่มๆ ไม่ได้ขึ้นแรง ไม่ได้ขึ้นหวือหวา แต่ว่าแทบไม่พักเลย มีเคลียร์ระหว่างทางบ้าง ย้อนดูกราฟใกล้ๆนะ เดี๋ยวจะมีเคลียร์ระหว่างทางนี้บ้าง แล้วก็ตรงนี้บ้าง สุดท้ายครับ เขาก็สามารถยืนหยัดขึ้นต่อไปได้ อันนี้ก็เหมือนครับ ลองย้อนกราฟไปดูครับว่า ถ้าเราเห็นตรงนี้จุดซื้อสวยๆอยู่ตรงไหนเอ่ย ถ้าเราแบบ breakout แล้วมันก็ต้องบริเวณตรงนี้ ถ้า buy on dip จังหวะยก low ตรงนี้ เราลองย้อนกลับไปดูไหมครับว่าหน้าตากราฟก่อนที่จะขึ้นมาเป็นแบบไหน นี่ครับ ถ้าคน buy on dip จะได้ซื้อกราฟแบบนี้ ซึ่งถ้าเราเห็นกราฟ มันยังไม่ชัวร์เลยเนี่ยว่าจะไปหรือเปล่า ยัง sideway ด้วยซ้ำ เอาเงินไปทิ้งเปล่าๆหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย นี่คือความแบบความยากของตลาดหุ้นนะครับ หรือว่าถ้าเราซื้อ breakout เอ ซื้อตรงนี้แล้ว คล้ายๆเมื่อสักครู่นะครับ วาง stop loss ตรงไหนเนี่ย แต่พอเราไม่ซื้อ แน่นอนครับ หุ้นขยับ จนเราไม่กล้าซื้ออีกแล้ว ทำให้เรามองที่จุดซื้อนะ ก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า มันยังไม่ทันสวยเลย หรือว่าเพิ่งเริ่มเริ่มสวย นั่นก็คือโอกาสชั้นดีเลยครับ ซึ่งเทคนิคที่ควรจะต้องนำมาใช้อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือการย้อนกราฟดูนะว่าก่อนที่เขาจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบไหน และเราก็จำครับว่า โอเค ประมาณนี้ยังไม่ทันขึ้นเลย แต่นี่คือโอกาสชิ้นใหญ่ๆเลย ที่ทำให้เราเนี่ยคว้าได้ ตัวอื่นบ้างครับ นี่ครับ จริงๆตัวเนี้ยมันเริ่มตั้งแต่จังหวะกลับตัวข้างล่างนี่แล้วนะครับ ที่จังหวะลงมาแล้วก็เริ่มเริ่มเด้ง สุดท้ายจะมีการเขาเรียกว่าเคลียร์คนก่อนสักหนึ่งรอบ ลงมาทำเขาเรียกว่ายกโลใหม่ในรอบสองตรงเนี้ย แล้วก็ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง จุดสวยๆเริ่มจากตรงนี้ ซึ่งถ้าเราเห็นภาพตรงนี้ เราก็จะดูได้ชัดเลยนะว่านี่คือกราฟขาลง จะรีบซื้อทำไม อันนี้คือความคิดอีกด้านหนึ่งของเรา ต่อไปนี้ครับ เราก็ต้องปรับใหม่แล้ว โอเค ถ้าหุ้นเริ่มจะยกโล มีโอกาสจะกลับตัวได้ หลังจากที่ลงมาอย่างยาวนาน เราอาจจะต้องทำการบ้านให้มันหนักขึ้น หรือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับ เมื่อเราเห็นแล้วครับว่าเริ่มมีการยุบสภาอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ หรือว่ามีแนวโน้มที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ มีการทำเขาเรียกว่าโลตรงนี้ ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นโอกาสอีกชิ้นหนึ่งครับ ที่ผ่านมาให้เราได้ดูเหมือนกัน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปสักหนึ่งเดือนเนี่ย เขาก็ขึ้นมาแบบชัดเจนมากนะครับ หรือแม้แต่ตัวนี้ครับ ช่วงกลางปีที่แล้วเนี่ย เป็นจุดที่เขาเนี่ยลงแล้วลงอีก ลงแบบเสียทรง มีเรื่องของคดีความ เรื่องของข่าวร้ายต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย แต่พอหลังจากนั้นครับ ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกลับตาลปัตรหมดเลยครับ เมื่อข่าวร้ายออกหมดแล้วที่เหลือคือข่าวดี แล้วก็มาขึ้นแรงช่วงหลังๆ ช่วงที่แบบมีเรื่องของเหตุการณ์น้ำมันของเวเนซุเอลาเข้ามาอีกนะครับ อ่ะ สรุปครับ เรื่องของจุดซื้อ Swing Trade จุดแรกเลย กราฟจะยังไม่สวย ข้อที่สอง เราอาจจะต้องกล้า อาจต้องทำการบ้านให้หนักขึ้น ในจังหวะที่เขาเริ่มเริ่มจะสวยแล้ว ข้อที่สามครับ ต้องย้อนกราฟดูนิดนึง ว่าก่อนที่หุ้นเด็ดๆทั้งหลายเนี่ยจะขึ้นเนี่ย หน้าตาเขาเป็นแบบไหน อาจจะต้องจำแล้วก็นำไปใช้ในครั้งถัดไป ทุกอย่างในอดีตครับ เป็นบทเรียนที่ดีมากกับเรา อยู่ที่ว่าเราจะจำและนำไปใช้ได้หรือเปล่า โอเคครับ คลิปทั้งหมดของวันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามช่อง Peddy Trader ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันได้ วันนี้ช่อง Peddy Trader ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ